สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook ทุกๆคนนะคะ สวัสดีช่อง YouTube วานัส Official สวัสดี Facebook วิมลรัตน์ศรีสุข ช่อง TikTok อีกสองช่องนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการสาระน่ารู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกันในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราก็นำสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราก็มาฟังมารับชมกันได้เลยค่ะ
ผักงูเขียวคืออะไร พร้อมบอกวิธีทำเมนูฮิตจากทิกทักรู้หรือไม่ว่าผักงูเขียว ผักกงไฉและผักกาดหอมของจีน ทั้งสามอย่างนี้ล้วนเป็นผักชนิดเดียวกัน ซึ่งช่วงนี้ในแอปชื่อดังอย่างทิกทักนิยมกันเป็นอย่างมาก เพราะด้วยความกรุบกรอบเคี้ยวเพลิน คนเลยชอบกัน โดยในประเทศไทยของเรานิยมนำมาทำเป็นเมนูตำหรือยำแซ่บอไม้ยำนกเผ็ดเผ็ดน้ำปลาร้านัวๆซึ่งในบทความนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผักชนิดนี้กัน และบอกสูตรวิธีการทำตำผักงูเขียวเมนูฮิตจากทิกทักบอกเลยว่าสายแซ่บห้ามพลาดจดสูตรแล้วลองไปทำตามกันนอโทสระอาสระอาสระอาเริ่มเลยผักงูเขียวคืออะไรผักงูเขียวชื่อของมันอาจจะดูน่ากลัวแต่แท้จริงผักชนิดนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดผักชนิดนี้คนจีนเรียกว่าผักกงไฉหรืออีกชื่อหนึ่งคือผักกาดหอมของจีนผักชนิดนี้เป็นพืชเมืองหนาวที่สามารถพบได้ในเชิงเขาชางซานเมืองต้าหลีมณฑลยูนนานประเทศจีนลำต้นมีลักษณะเรียวยาวทรงกระบอกสามารถนำมากินสดๆหรือนำไปประกอบอาหารได้เลยซึ่งวิธีการทำจะปอกเปลือกของลำต้นแล้วนำมาครีบเป็นเส้นๆยาวๆลักษณะของเนื้อข้างในจะเป็นสีเขียวอีกอย่างผักชนิดนี้สามารถถนอมอาหารโดยการนำไปตากให้แห้งหากจะนำมาประกอบอาหารต้องแช่น้ำก่อนประมาณสามชั่วโมงแล้วมันจะพองตัวคล้ายกับงูสีเขียวที่ไทยจึงเรียกว่าผักงูเขียวนั่นเองรสชาติและประโยชน์ของผักงูเขียวเนื้อสัมผัสของผักงูเขียวจะกรุบกรุบกรอบกรอบรสชาติจืดทั้งยังมีวิตามินอีและคุณค่าทางอาหารสูงช่วยให้กระเพาะอาหารแข็งแรงขึ้นจุลภาคลดอาการท้องอืดปรับสมดุลความดันเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขับปัสสาวะจุลภาคขับความร้อนในร่างกายและขับสารพิษได้อีกด้วยผักงูเขียวสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างผักกงฉ่ายสามารถกินได้แบบไม่ต้องปรุงสุกหรืออาจจะต้มยำผัดลวกซึ่งส่วนใหญ่ในไทยเราจะนิยมนำมาประกอบอาหารเช่นส้มตำใช้แทนเส้นมะละกอยำมาล่าชาบูหรืออาหารเมนูอื่นๆสูตรตำผักงูเขียวสุดแซ่บวัตถุดิบในการทำตำผักงูเขียวกงฉ่ายผักงูเขียวกุ้งสดหรือกุ้งสุกน้ำตาลปี๊บพริกแดงจินดากระเทียมน้ำปลาร้าพริกแห้งผงหมวกมะเขือเทศมะนาววิธีการทำตำผักงูเขียวเตรียมอุปกรณ์ในการทำส้มตำให้พร้อมแล้วใส่กระเทียมพริกแห้งพริกแดงจินดาจากนั้นก็ตำให้พริกแตกไม่ต้องละเอียดมากใส่ผงนัวน้ำตาลปี๊บมะเขือเทศบีบมะนาวลงไปแล้วใส่น้ำปลาร้าจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่กุ้งสดหรือกุ้งสุกและไอเทมหลักอย่างกงฉ่ายผักงูเขียวซึ่งขาดไม่ได้จากนั้นก็ตำแล้วพร้อมเสิร์ฟเป็นอย่างไรบ้างกับเมนูตำสูตรเด็ดที่ทำมาจากผักงูเขียวนอกจากจะกินแล้วฟินกับความกรุบกรอบของมันยังสามารถนำไปประกอบอาหารในเมนูได้หลากหลายเมนูแล้วเมนูสุดแซ่บแบบซีชวนน้ำลายสออย่างตำผักงูเขียวนั้นพลาดไม่ได้ที่จะต้องลองชิมเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วอย่าลืมลองไปทำตามที่บ้านดูนะติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook colon https colon slash slash w w w facebook com slash innews co th Twitter colon https colon slash slash twitter com slash innews YouTube colon https colon slash slash w w w youtube com slash c slash innews ขีดล่าง in tiktok colon https colon slash slash w w w tiktok com slash back in ขีดล่าง newsline official account อาวีนุสขอบคุณรูปภาพและข้อมูลจากฟาลัสที่เข้มเข้าครัวกูนูยินซันเซฟวันเวนเดเบดูซา เลดี้ขอขอบคุณข้อมูลคาริท่าเค
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้ฟังสาระน่ารู้ดีๆกันไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ค่อยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ